สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็มีคลิปเล่าเรื่องฉู่เฉียว จอมใจจารชนในซีซั่นที่2ครับหลังจากที่อีเหวินเย่ได้กล่าวขึ้นว่าอย่างไรรำลึกความหลังกับคนรักเก่าหรือเมื่ออีเหวินเย่ได้แซวฉู่เฉียวแล้วนางก็ได้หมุนตัวกลับไปมองดูอีเหวินเย่พร้อมทั้งกอดอีเหวินเย่ไว้แน่นโดยที่ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาส่วนอีเหวินเย่ในตอนนี้ก็งงวูบขึ้นมาตามปกติแล้วสถานการณ์เช่นนี้ฉู่เฉียวนั้นสมควรวางมาดเป็นซิลลี่หวังแล้วก็โต้คารมกับเขาถึงจะถูกแต่ว่าท่าทางของนางในตอนนี้นั้นดูแปลกพิลึกเกินไปแล้วขณะที่ฉู่เฉียวได้เงียบอยู่นั้นอีเหวินเย่ก็ได้กล่าวไปว่าเจ้าเป็นอะไรไปหรือคนแซ่เยียนนั้นรังแกเจ้าในตอนนี้ฉู่เฉียวก็ยังคงไม่ตอบคำนางเพียงซุกอยู่ในอกของอีเหวินเย่เท่านั้นและเรือนร่างที่บอบบางท่ามกลางลมหนาวเช่นนี้เมื่อมองดูไปนางก็ผายผอมเป็นพิเศษแต่แล้วใครบางคนก็พลันเดือดขึ้นมาเยียนสินตัวบัดซบข้าอุตส่าห์ใจดีให้ยืมภรรยาแล้วก็ให้เจ้าชมดูอยู่ครู่ใหญ่เจ้ากลับบังอาจรังแกคนของข้าและในตอนนี้อีเหวินเย่ก็ได้ผลักฉู่เฉียวออกห่างพร้อมทั้งเดินไปที่ม้าศึกแล้วก็กล่าวว่าเดี๋ยวข้าจัดการให้เองส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวขึ้นว่าอย่าไปฉู่เฉียวได้ลังอีเหวินเย่เอาไว้ด้วยการโอบเอวจากด้านหลังส่วนอีเหวินเย่ก็หันกลับมาอย่างใจอ่อนแล้วก็กอดนางไว้แน่นแล้วอีเหวินเย่ก็กระซิบที่ข้างหูนางว่าสิงเอ๋อเจ้าเป็นอะไรไปส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ได้ตอบไปว่าข้าไม่เป็นไรฉู่เฉียวได้สั่นหน้าไปมาแล้วก็กล่าวอีกว่าแค่คิดถึงท่านเท่านั้นอีเหวินเย่พอฟังก็กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าข้าเพิ่งห่างมาไม่กี่วันฉันไหนนับวันก็ยิ่งเหมือนเด็กน้อยแล้วฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวว่าไม่กี่วันหรือนางได้กดหน้าไปที่อกของอีเหวินเย่แล้วก็กล่าวด้วยน้ำเสียงอูอีว่าแต่ข้าฉไหนรู้สึกเหมือนนานมากนานแสนนานเมื่อฉู่เฉียวกล่าวถึงตอนนี้อีเหวินเย่ก็ยิ้มจนแก้มปีเขาได้ก้มจูบนางแล้วก็กล่าวตัดบทว่าเอาละที่นี่หนาวพวกเรากลับกันเถอะฉู่เฉียวพอฟังก็พยักหน้าแล้วก็ปล่อยให้อีเหวินเย่จูงมือไปอย่างว่าง่ายทั้งสองได้ขี่ม้าตัวเดียวกันโดยไม่ลังเชือกพร้อมทั้งกลับที่พักไปอย่างเอื่อยๆและจากนั้นนางก็ได้กล่าวขึ้นว่าเย่ต่อไปห้ามบุ่มบาปออกแนวหน้าแบบนี้อีกข้าใจคอไม่ดีแค่คำว่าเย่คำเดียวก็ทำให้อีเหวินเย่นั้นชาว่าไปถึงกระดูกแล้วไหนเลยอีเหวินเย่จะมีใจฟังว่านางพูดอะไรต่อเพราะฉะนั้นอีเหวินเย่จึงรีบวางท่าสามีที่ว่านอนสอนง่ายทันทีว่าได้ล้วนฟังเจ้าส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวว่าหากท่านเป็นอะไรไปข้ากับอินโจและเจิ้นจูจะทำอย่างไรท่านไม่อยู่ข้าจะมีชีวิตต่อไปอย่างไรฉู่เฉียวนั้นเป็นคนหน้าบางมาตลอดโดยเฉพาะวาจาที่เอ่ยออกมานั้นมีน้อยกว่าเม็ดฝนในทะเลทรายซะอีกแต่ว่ายามนี้นางกลับผิดวิสัยขึ้นมาแล้วดังนั้นใครบางคนจึงได้หลงลืมปัญหาที่ชวนทำลายบรรยากาศเมื่อครู่ไปจนหมดสิ้นแล้วก็กล่าวกันว่าข้ารู้แล้วส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวว่า 10,000 เยียน 10,000 ชิงไห่ 10,000 ซีเหมิงรวมเข้าด้วยกันสำหรับข้าแล้วยังไม่สำคัญเท่ากับท่านคนเดียวภายหน้าท่านจะทำสิ่งใด ต้องคำนึงถึงข้าก่อนหากว่าท่านมีอันเป็นไปข้าไม่มีวันอยู่อย่างเดียวดายตายแน่นอนในตอนนี้ฉู่เฉียวยังคงโจมตีด้วยกลยุทธ์ละมุนละไมและก็ชวนให้เคลิ้มอย่างต่อเนื่องในที่สุดแนวป้องกันของชิงไห่หวังก็พังราบใครบางคนที่ไม่เคยเอ่ยคำขอโทษก็ได้เอ่ยคำขอโทษแล้วก็แหกกฎขึ้นมาอีเหวินเย่ได้ก้มศีรษะยอมรับแต่โดยดีว่าสิงเอ๋อข้าสำนึกผิดแล้วไม่ควรให้เจ้ากังวลใจส่วนฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวว่าท่านทราบก็ดีแล้วอีเหวินเย่เมื่อสำนึกตัวแล้วจึงได้กล่าวขึ้นว่าข้าจำฝังใจแน่นอนส่วนฉู่เฉียวก็ได้กล่าวต่ออีกว่าเอาละพวกเรากลับกันเถอะข้าหิวแล้วพอฉู่เฉียวได้กล่าวจบอีเหวินเย่ก็ผงกศีรษะรับทันทีแล้วทั้งคู่ก็ค่อยๆเดินทางกลับในเมื่อรักก็ควรพูดออกมาอย่างกล้าหาญฉู่เฉียวที่เพิ่งบรรลุแจ้งได้สำแดงพลานุภาพของประโยคนี้ออกมาจนหมดยิ่งไปกว่านั้นขณะที่พูดถึงถ้อยคำสำนวนเหล่านี้ก็สามารถทำให้ใครบางคนนั้นหลงลืมหัวข้อสนทนาที่ไม่สบอารมณ์นั้นไปแล้วยายจะไม่พูดขึ้นมาเล่าเมื่อลมเหนือได้โบกโบยหิมะก็พรั่งพรูเดินทางลำพังก็เงียบเหงาหนาวใจเดินทางด้วยกันก็มีที่ให้อิงแอบบนโลกนี้เงินตาอำนาจและลาภยศล้วนเปิดกว้างสำหรับผู้มีปัญญามีความเด็ดเดี่ยวและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคแต่ว่าความรักมีเพียงคนที่จริงใจเท่านั้นจึงสามารถครอบครองได้ใต้ภูลัวลือเจ้าเชอและเจ้าหยางได้ยืนหยัดภายใต้ผืนธงตาเซียแล้วก็ทอดสายตาเพื่อมองดูธงรบสองสีของเยียนเปยและชิงไห่ที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันและสีหน้าของเจ้าหยางและเจ้าเชอเมื่อเห็นเช่นนั้นก็ตกตะลึงขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อเวลาผ่านไปครู่ใหญ่เจ้าเชอค่อยกล่าวอย่างยิ้มแย้มกับเจ้าหยางว่าปัตภีกว้างใหญ่เรื่องประหลาดอันใดไม่มีสามคนนั้นยังสามารถจับมือกันได้เราสองคนยังจะสู้อะไรกันอีกเล่าเมื่อเจ้าเชื่อได้กล่าวเช่นนี้เจ้าหยางก็หันมากล่าวอย่างชื่อชาว่าข้าไม่ได้สู้กับท่านเป็นท่านที่ไล่กัดข้าโดยที่ไม่ปล่อยเองเจ้าเชื่อพอฟังก็ได้สวนทันทีว่าถ้าไม่ใช่พระเจ้าวิ่งมาลาวีข้าตั้งแต่ตอนศึกภายในข้าหรือจะถูกเยียนสินลุกไล่ออกจากแผ่นดินใหญ่ซีเหมิงข้าซัดเจ้าสองครั้งยังน้อยไปด้วยซ้ำเมื่อเจ้าเชื่อกล่าวเช่นนี้เจ้าหยางก็ได้เถียงโดยไม่ลดละว่าก็ตอนนั้นข้าหลงกลเยียนศิลแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นท่านมีโอกาสกำจัดข้าแบบนั้นหรือว่าท่านจะไม่ลงมือเมื่อกล่าวถึงตอนนี้เจ้าเชอก็หมั่นเคี้ยวแล้วก็กล่าวว่าเจ้าตัวแสบตั้งแต่เล็กก็อวดดีแบบนี้เราสองคนเป็นพี่น้องข้าจะกำจัดเจ้าทำไมเจ้าหยางพอฟังก็เบะปากแล้วก็กล่าวว่าพี่น้องหรือเจ้าเชอก็กล่าวไปว่าข้าเกลียดท่าทางเย็นชาของเจ้าจริงๆเจ้าหยางพอฟังก็ได้กล่าวว่าเช่นกันข้าก็เกลียดท่าทางที่เสแสร้งเป็นมีน้ำใจของท่านเหมือนกันเจ้าเชอพอฟังก็สวนกลับไปว่าเจ้าลองพูดอีกครั้งข้าจะซัดหน้าเจ้าให้ดูเจ้าหยางพอฟังก็ได้สวนทันทีว่ามาเลยใครกลัวใครกันแน่เว่ยซูเย่ที่ยืนอยู่ด้านหลังสองพี่น้องนั้นก็ได้ทอดถอนใจอย่างอ่อนใจและเว่ยซูเย่ก็ได้คิดว่า นี่ก็ไม่ใช่วัยหนุ่มเลือดร้อนแล้วยังมีทิฐิไม่เลิกเสียทีตอนนั้นเป็นใครที่เห็นเจ้าเชอลบกับพวกซีโมเยียนจนแทบกระอักแล้วก็แอบปลอมตัวไปโจรป่าแดนเหนือเข้าไปปล้นสะดมในเขตพื้นที่ปกครองของซีโมเยียนและเป็นใครที่เห็นชายแดนของเขตพื้นที่ตอนเหนือนั้นมีหิมะตกหนักกลัวว่าเจ้าหยางนั้นจะรวบรวมเสบียงไม่ทันจึงได้แซงสั่งทหาร20นายแล้วก็ขนเสบียงอาหาร200คันรถออกไปแล้วจากนั้นก็ถูกคนปล้นชิงพี่น้องคู่นี้แม้ไม่ได้ถือกำเนิดจากมารดาคนเดียวกันแต่นิสัยใจคอก็กลับคล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาดเฉียนหลงที่ลุกลานเข้ามาอย่างอึกทึกคึกโครมแต่ภายใต้การร่วมมือของกลุ่มอำนาจแต่ละฝ่ายทำให้เผ่าเฉียนหลงนั้นฮึกเหิมได้ไปถึงครึ่งปีหลังจากนั้น3เดือนให้หลังกองทัพเฉียนหลงเกือบทั้งหมดก็ถอยร่นออกจากพื้นที่ซีเหมิงมีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่หนีไม่ทันแล้วก็ยังคงหลบซ่อนตามป่าเขาและในไม่ช้าก็เร็วก็ต้องตายในปากสัตว์ร้ายอยู่ดีหรือไม่ก็ต้องตายด้วยมือของเจ้าเยียนเปยที่มีความเครียดแค้นชิงชังจิ้งอันหวังเฟยหรือก็คือเจ้าฉุนเอ๋อได้หายตัวไปในช่วงชุลมุนและผลลัพธ์เช่นนี้แม้ทำให้ราษฎรโกรธเกลียดจนเข็ดเคี้ยวแต่ก็ทำให้หลายคนนั้นคลายใจเพราะถึงอย่างไรในกองทัพพันธมิตรก็มีทหารตาเซียรวมอยู่ด้วยถ้าหากจับตัวองค์หญิงตาเซียที่มีฐานะกระอักกระอ่วนคนนี้ได้สุดท้ายก็คงไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรเยียนศิลได้จัดขบวนทหารม้าต้าเยียนเข้าร่วมกับกองทัพพันธมิตรอื่นๆและจากนั้นก็ขับไล่ทหารเฉียนหลงออกจากด่านไม่หลินจนแตกกระเจิงเชื่อว่าใน50ปีนี้กองทัพเฉียนหลงก็ยากฟื้นฟูในแผ่นดินแล้วเดือน11วันที่3หิมะแรกได้ตกกระหน่ำบนที่ราบเยียนเปยจนทั่วบริเวณนั้นขาวโพลนสุดตาขุนนางบุญบูของสี่ฝ่ายได้มารวมตัวกันอยู่บนภูหมินซีอย่างพร้อมเพรียงกองทหารก็เรียงรายไปทิวแถวผืนธงที่หลากสีได้ปลิวสวายเต็มท้องฟ้าเบื้องหน้าคืออารามเทพเจ้าที่อยู่บนเขาสูงชันเหนือตำหนักศิลาที่สร้างจากหินซีหลันก็คือรูปปั้นของเทพเจ้าสองหน้าที่เปี่ยมแววกรุณาแล้วก็ทอดสายตามองดูผู้คนที่เบื้องล่างเยียนศิลจักรพรรดิต้าเยียนอีเหวินเย่จักรพรรดิแห่งชิงไห่เจ้าเชอประมุขของต้าเซียตอนเหนือเจ้าหยางผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังมีฉู่เฉียวซิ่วลี่หวังและซุนตีผู้สำเร็จราชการแห่งเปี้ยนถังทั้งหมดได้ร่วมลงนามในสนธิสัญญายอดภูเทพธิดาข้อสัญญาทั้งหมดรวมทั้งสิ้น28ข้อเป็นการตกลงด้านการทหารการค้าการปกครองและความสัมพันธ์ระหว่างแคว้นและนี่เป็นครั้งแรกที่เปี้ยนถังตาเซียตอนเหนือและชิงไห่ยอมรับอำนาจการปกครองของตาเยียนบนที่ราบสูงหงชวนและไหวซ่งก็คือแคว้นใต้อานัตที่ขึ้นตรงต่อตาเยียนอย่างเป็นทางการรวมทั้งยังให้คำมั่นต่อกันว่าภายใน30ปีจะไม่มีการเปิดศึกเพื่อเป็นการคืนความสงบสุขให้แก่ราษฎรซีเหมิงทั้งหมดสนธิสัญญาฉบับนี้ได้ดำรงสืบเนื่องมาถึง70ปีจนกระทั่งรัชศกไปชางปีที่ 352 หน้าหลานเทียนเหอ ฟ้านหวังองค์หนึ่งของไหวซงได้ก่อกบฏแล้วก็ถูกจักรพรรดิเจ้าอู่ตี้จักรพรรดิรัชกาลที่2ของต้าเยียนกวาดล้างเปี้ยนถังจึงได้ฉวยโอกาสนี้ไปโจมตีต้าเซียแล้วก็เปิดศึกบดาถังซุยซึ่งเป็นการเปิดศักราชการรบครั้งที่หนึ่งหลังจากที่ได้ลงนามในสนธิสัญญายอดภูเทพธิดาในช่วงเวลา70ปีนั้นเศรษฐกิจของซีเหมิงก็รุดหน้าอย่างรวดเร็วการค้าเจริญรุ่งเรืองการเมืองการปกครองก็โปร่งใสราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขภายใต้การนำร่องของชิงไห่และการสนับสนุนอย่างเต็มที่ของซิวลีหวังเปียนถังก็มีการปฏิรูประเบียบสังคมปรับปรุงกฎหมายยกเลิกระบบทาสพร้อมทั้งเปลี่ยนเป็นระบบศักดินาแทนแล้วจากนั้น5ปีต่อมาตาเยียนก็มีการเปลี่ยนแปลงที่สถานสะเทือนไปทั่วทั้งแผ่นดินซีเหมิงเช่นกันจักรพรรดิเยียนได้ยกเลิกระบบทาสแล้วก็เปลี่ยนเป็นระบบศักดินาด้วยเหตุนี้เยียนศิลจึงได้รับการเทิดทูนจากประชาชนทั่วล่านอกจากนั้นเยียนศิลยังได้กำจัดอำนาจของอิทธิพลใหญ่อย่างไม่ไว้หน้าและก็พยายามเพื่อจะคัดสรรขุนนางจากทุกชนชั้นเพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่แผ่นดินต้าเยียนในช่วง300ปีกองทัพทหารม้าของต้าเยียนได้ประกาศศักดาไปทั่วแผ่นดินใหญ่ซีเหมิงและพลานุภาพก็เกรียงไกรไร้ผู้ต่อต้านตาเซียตอนเหนือภายใต้การนำของเจ้าเชอได้ถล่มแคว้นเป่ยลั่วซื่อและแคว้นมาลั่วจนล่มสลายแล้วจากนั้นก็ขยายอาณาเขตออกไปอีก10 หมื่นลี้จนดินแดนนั้นกว้างใหญ่ไพศาลแม้แต่ต้าเยียนเองก็ยังเทียบไม่ติดแต่ทว่า100 ปีหลังหลังจากสิ้นเจ้าเชออนุชนรุ่นหลังของเจ้าเชอกลับไม่อาจรักษาอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ไว้ได้ราชวงศ์ตาเซียได้ล่มสลายอีกครั้งดีที่องค์ชาย14เจ้าหยางที่บริหารชายแดนตอนเหนือมาหลายสิบปีได้รวบรวมทุนรอนก้อนใหญ่เพื่อรักษาอำนาจการปกครองของตระกูลเซียบนพื้นที่ตอนเหนือให้ดำรงสืบไปได้ชิงไฮได้ประกาศเอกราชในปี 791 สถาปนาราชวงศ์ชิงที่มีธงรูปดาวเดือนแล้วก็ใช้ชื่อนครหลวงว่าไห่ชิงชิงไห่หวังอีเหวินเย่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นจักรพรรดิแล้วก็มีพระนามว่าไปหยวนหลังจากที่ได้ครองราชย์ก็ยกเลิกระบบสนมวังหลังเพียงแต่งตั้งซิ่วลี่หวังฉู่เฉียวขึ้นเป็นมารดาแผ่นดินชิงไห่เพื่อให้ร่วมบริหารบ้านเมืองส่วนเบื้องหลังของพระราชกฤษฎีกาทุกฉบับในชิงไห่ก็ล้วนมาจากนางที่เป็นคนเห็นชอบเพราะระบบภรรยาเดียวของชิงไห่หวังนั้นคล้ายคลึงกับระบบหวงเฟยหรือว่าราชินีของดินแดนตะวันตกด้วยเหตุนี้ซิ่วลี่หวังจึงได้รับการขนานนามว่าราชินีแห่งชิงไห่เป็นคนแรกหรือเรียกว่าซิ่วลี่หวังหวงเฟยหรือว่าราชินีซิ่วลี่นั่นเองเพราะการปกครองที่เปิดกว้างของไปหยวนและซิ่วลี่หวงเฟย30 ปีให้หลังชิงไห่จึงได้กลายเป็นอาณาจักรที่มั่งคั่งที่สุดบนแผ่นดินใหญ่ซีเหมิงแล้วก็เติบโตแบบก้าวกระโดดเศรษฐกิจเฟื่องฟูวิทยาการนั้นก็ล้ำหน้าราชศกไปหยวนปีที่321ชิงไห่ ก็เป็นผู้ริเริ่มปฏิวัติอุตสาหกรรมและสุดท้ายก็แผ่ขยายไปทั่วทั้งแผ่นดินใหญ่ซีเหมิงและจากนั้น50 ปีต่อมาชิงไห่ก็เกิดการปฏิวัติล้มล้างการปกครองราชสำนักหมดปัญญาที่จะควบคุมสถานการณ์ขุนนางใหญ่น้อยที่อยู่ภายใต้การนำขบวนขององค์จักรพรรดิจึงได้เปิดราชโองการเมื่อแผ่นดินวิกฤตขึ้นมาราชโองการนี้เป็นราชโองการที่ไปหยวนตี้และซิ่วลี่หวงเฟยเขียนทิ้งไว้เมื่อ400 ปีก่อนเมื่ออ่านจบจึงได้ทำการเปลี่ยนแปลงอำนาจการปกครองแล้วนับแต่นั้นเป็นต้นมาชิงไห่ก็เข้าสู่การปกครองแบบสาธารณรัฐเร็วกว่าประเทศตะวันตกที่อยู่ตรงข้ามของมหาสมุทร 1,800 ปีเศษการเวลาก็เหมือนกับน้ำป่าที่ไหลเชี่ยวปีที่ 3หลังจากศึกพิทักษ์แผ่นดินซีเหมิงของกองทัพพันธมิตรฉู่เฉียวก็ให้กำเนิดบุตรคนที่ 3และทั่วทั้งแผ่นดินชิงไห่ก็จัดงานเฉลิมฉลองอย่างเอิกเกริกที่กลางตำหนักชั้นในฉู่เฉียวได้คลี่ผมอย่างสบายพร้อมกับลมหายใจที่เหนื่อยหอบแล้วนางก็ได้กล่าวขึ้นว่าเย่ไหนท่านหมอเกาบอกว่าร่างกายข้ายังส่วนอีเหวินเย่พอฟังก็ได้กล่าวว่าหมอหลวงเกาเพิ่งบอกข้าว่าทำได้แล้วหลังจากที่มรสุมได้พัดผ่านทั้งสองได้กอดเกี่ยวกันอย่างแนบชิดบนเตียงฉู่เฉียวได้ซุกอกของอีเหวินเย่พร้อมทั้งดวงตาที่พริมปือนางได้ลูบไล้ไปยังแผงอกของอีเหวินเย่อย่างเพลิดเพลินแต่แล้วจู่ๆนางก็ได้เอ่ยถามอีเหวินเย่ว่าอีเหวินเย่ข้ามีลูก3คนใช่แก่แล้วหรือไม่ท่านจะรังเกียจข้าหรือไม่อีเหวินเย่พอฟังก็ได้กล่าวขึ้นว่าข้าจะใช้การกระทำเพื่อพิสูจน์ให้เจ้าดูเดี๋ยวนี้ว่าข้ารังเกียจเจ้าหรือไม่แล้วในตอนนี้ฉู่เฉียวก็ได้อ่อนเปลี้ยจนลืมตาไม่ขึ้นแล้วดังนั้นนางจึงได้ขดอยู่ในอ้อมแขนของอีเหวินเย่ส่วนอีเหวินเย่ก็ซับเหงื่อให้กับนางคลุมผ้าให้กับนางแล้วก็เอ่ยเบาๆว่าสิงเอ๋อส่วนฉู่เฉียวที่หลับตาอยู่นั้นก็ไม่ทราบว่าได้ยินหรือไม่นางเพียงแค่ขานรับคำหนึ่งแต่อีเหวินเย่นั้นก็มีแววตาที่อ่อนโยนอีเหวินเย่ได้ก้มหน้าแล้วก็จูบไปยังหว่างคิ้วของนางและริมฝีปากที่อ่อนนุ่มนี้ก็ได้กดทับแนบแน่นอยู่เช่นนั้นแล้วจากนั้นอีเหวินเย่ก็ได้เอ่ยขึ้นว่าข้ารักเจ้าชั่วนิรันดร์เทียนแดงที่ลุกไหม้ใครบางคนที่กำลังหลับฝันกลับไม่รู้ตัวสักนิดว่าสามีตัวเองได้เอ่ยถ้อยคำที่ล้ำค่าใดออกมาค่ำคืนที่อ้อยอิงแม้ชีวิตเผชิญลมฝนแต่ยังดีที่เบื้องหน้านั้นยังมีค่ำคืนเช่นนี้อีกนับไม่ถ้วนและก็สามารถทำให้ทั้งคู่อยู่ในห้วงการนอนที่แสนสุขได้และแล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับฉู่เฉียว จอมใจจารชนครับเนื้อเรื่องหลักได้จบไปแล้วครับแต่ว่ายังมีภาคพิเศษครับที่รออยู่นั่นก็คือตอนที่ชื่อว่าเย็นหงนั่นเองครับสำหรับใครครับที่ชอบแนวความรักดราม่าครับก็ไม่ควรพลาดครับกับตอนเย็นหงสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ